มาปรากฏความเด่นชัดและเป็นที่รู้จักกัน ใน ประเทศไทย
ครับ
และหมู่เซียนพระแล้วก็บรรดาศิษยานุศิษย์ผู้นิยมพระเครื่อง
อืม ครับ
นะหลวงปู่สมเด็จโต
อืม
และพระเครื่องเมืองอ่างทองก็จะรู้จักพระพิมพ์รุ่นสร้างเขื่อน
อืม
ปีพ.ศ.
ครับ
2495 ซึ่งพิมพ์สร้างเขื่อนก็มีอยู่หลายพิมพ์
อืม
พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก
ครับ
ก็มีพระเนื้อเหลืองเนื้อขาว
ครับ
มีทั้งแบบรูปนางพญาคือสามเหลี่ยม
อืม
นะเป็นพิมพ์นะมีพิมพ์คะแนนก็มี
อืม อืม ครับ อืม
7ชั้นก็จะเป็นที่นิยม
ครับ
พิมพ์7 ชั้น
อืม ครับ
เขาเรียกว่าพิมพ์7ชั้นพิมพ์ใหญ่ มาเติมนิยมกันภายหลัง
อืม
ที่เหตุที่ได้เติมคำว่านิยมคือคนชอบ
อืม
เห็น7ชั้นแล้วชอบเห็น7ชั้นแล้วชอบ
อืม
วางไว้ให้เลือกเลย3ชั้น5ชั้น9ชั้น
อืม
7ชั้น
อืม
หรือจะเป็นพิมพ์นางพญาสามเหลี่ยม
ครับ
วางเรียงไว้เนี่ยให้คนหยิบคนจะหยิบ7ชั้น7ชั้น7ชั้นคือคนชอบ
อืม อืม
ว่าสวยเหมาะสมดีนะ
อืม อืม
กำลังดีมองแล้วมัน
ครับ
ได้ลักษณะ
อืม
สวยงามกลายเป็นที่นิยม
อืม
ภายหลังจึงมาตั้งชื่อพิมพ์ว่าพิมพ์7ชั้นนิยม
อืม โอ้นะฮะ
7 ชั้นพิมพ์นิยม
ปัจจุบันสนนราคาเล่นหาค่อนข้างสูง
ปัจจุบันรุ่นสร้างเขื่อน
อืม
ค่อนข้างราคาค่อนข้างสวยและถ้ายิ่งเนื้อสีสวยกริบๆไม่มีตำหนิไม่บิ่นไม่หักนะ
อืม
ราคารวมแสน
อืมฮะ
นะส่วนองค์ที่พอดูได้ก็จะลดหลั่นลงมาเป็นหลักหมื่น
อืม
4,000-50,000 อย่างถูกๆเลยแบบไม่สวยไม่งามเท่าไหร่ก็ราคาหมื่นอัพ
อืม อืม
20,000 30,000พอเล่นกันได้
อืม ฮะฮะ
อันนี้อยู่กับ ความชื่นชอบชื่นชมและความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะ
โอ้ฮะฮะ
ไม่มีใครบังคับไม่ได้ตั้งตายตัวว่าต้องเท่านั้นเท่านี้
อืม อืม มี
แต่ทางวัดไม่มีแล้ว
บ่ทางวัดไม่มีแล้วนะรุ่นเก่านี่ทางวัดไม่มี
ทางวัดไม่มีให้เช่า ไม่มีให้เช่าไม่มีให้บูชาแล้ว
อ่าฮะฮะ
ตอนนี้จะมีตามท้องตลาดพระเครื่อง
อ่า ก็ไปเสี่ยงกันเอาเองเพราะว่าของเก๊ก็เยอะ
ไปเสี่ยงกันเอาเอง ตอน ที่วัดสร้างมันเป็นรุ่นสร้างเขื่อนโยมแต่พอออกไปข้างนอกตอนนี้มันเยอะมากก็เลยเป็นสร้างเกลื่อนกันไปหมด
อ่าฮะ <laughs> กลายเป็นสร้างเกลื่อนแล้วนะเออนะวัตถุมงคลเนี่ย
ตอนนี้สร้างเกลื่อน
ปีนี้ นะสำคัญนะวัดเริ่มมีดำริจะสร้างวัตถุมงคลแล้วก็เปิดให้สั่งจอง
จ้ะ
เป็นเหรียญรุ่นเจริญพร8ทิศ
จ้ะ
รุ่นนี้เนี่ยนะครับรุ่นนี้มีทั้งหมดกี่พิมพ์อ่ะพระอาจารย์
รุ่นเจริญพรใช่ไหม
ใช่ฮะ
นะอาตมาก็เพิ่งจะเปิดรับจองนะในเรื่องของการสร้างวัตถุมงคล
ครับ ครับ
ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดชัยโยวรวิหารคือหลวงพ่อพระครูสิริวุฒิกิจ
ครับ ครับ
ท่านก็เล็งเห็นความสำคัญนะว่าวัดชัยโยเนี่ย ไม่ได้สร้างเหรียญมายาวนานมาก
ครับ
ประกอบกับที่วัดก็วัตถุมงคลที่จะให้โยมญาติทั้งหลายมาเช่ามาบูชาไปท่านที่ศรัทธานะ
ครับ
ก็ไม่มีแล้วเริ่มลดลงเริ่มน้อยลงไปเรื่อย
ครับ
ท่านก็บอกว่าควรที่จะสร้างเพราะว่าญาติโยมมาก็มาถามหากันเยอะ
ครับ
ว่าทำไมไม่สร้างบ้างอันนี้ก็เลยสร้างตามการเรียกร้องด้วยนะ
ครับ
เสียงเรียกร้อง
แล้วก็เนื่องในวาระด้วยนะ
เนื่องในวาระด้วยเป็นวาระสำคัญจริงๆคือ
วาระสำคัญจริงๆ อืม
หลายคนอาจจะไม่รู้
ครับ
เอ๊ะสำคัญยังไง
อืม
การที่จะอายุมาบรรจบครบรอบเรียงกันเนี่ยมันหายาก
ครับ
ซึ่งต้องรอเวลายาวนาน
อ๋อ
234 ปี
อ๋อ
ชาตการ
โอ
สม้เด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
ครับ
2 3 4 เรียงกันเลย
2 3 4 พระอาจารย์ให้หวยป่ะเนี่ย
และ เขาบอกว่าพระไม่ได้ให้หวยนะแต่ให้โยมแต่โยมไปซื้อถูกเขา
<laughs> นะ2 3 4นะ
2 3 4 เป็นเลขเรียงและก็มันพอเหมาะพอดีว่าเอ๊ะ
เป็นเลขเรียงเลยนะ อ๋อ เออ
เรียง2 3 4แล้วเนี่ยมัน9พอดี
9พอดีด้วย
นับเรียงแล้วไปบวกกัน2 บวก3ได้5 ไปบวก4ได้
เออ อ่าฮะ โอ
9มันเป็นเลขที่เป็นเลขมหามงคลยิ่ง
้ อืมอืม
ฉะนั้นก็เลยเป็นโอกาสดีในการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้
ครับ
รุ่นชื่อรุ่นไม่ได้ตั้งรุ่น2 3 4นะ
ครับ
เป็นรุ่นเจริญพร ในวงเล็บต้อง8ทิศ
อืม ทำไมต้อง8ทิศนะพระอาจารย์
เพราะว่า8ทิศเนี่ยมันหมายถึงว่า เอาทุกทิศเลยที่เราสามารถไปได้
อ๋อ ครับ
นับรวมได้แค่8ทิศ
อืม
ส่วนบนฟ้าเราไม่ต้องพูดถึงเราเดินเราขึ้นไปเหาะเหินเดินอากาศยังไม่ได้
อ่าฮะ
ไม่พูดถึง
ครับ
ดำดินเราก็ยังดำไม่ได้ฉะนั้นเอาทิศที่มีอยู่ทั้ง
ครับ อ่าฮะ
8ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
ครับ
ทิศเหนือก็จะมีเฉียงอยู่2อย่าง
ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม ครับ
ทิศใต้ก็ตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้
ครับ
มีครบ8ทิศฉะนั้นท่านจะไปในทิศไหนก็แล้วแต่
อืม ครับ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อืม
มีแต่สิ่งประเสริฐบังเกิดขึ้นแก่ท่านในทุกทิศทั้ง8ทิศเนี่ย
โอ
นี่คือความห้มายโดยสังเขปของคำว่าเจริญพรทั้ง8ทิศ
ครับ เจริญพรทั้ง8ทิศ
ใช่
นะฮะแล้วครั้งนี้เนี่ยนอกจากเนื้อผงที่ได้รับความนิยมแต่ครั้งนี้สร้างเป็นเหรียญด้วย
ใช่มีเนื้อเหรียญด้วยโยม
อ๋อเหรียญด้วยแล้ว
แล้ว ครั้งนี้
ฮะ
ค่อนข้างที่จะหนักไปทางเหรียญ
ค่อนข้างจะหนักไปทางเหรียญ
เพราะว่าพระสมเด็จผงเนี่ยเราทำมาอย่างต่อเนื่องใน ทุกๆ10 ปีอยู่แล้วแล้วก็มีในวาระบางครั้งก็เว้นจาก10
โอ้ โอ้
ปีไป 2-3 ปีก็มีบ้าง
อ๋อ
ก็ยังพอมีพระผง
แล้วพอมี อ่าฮะ
ปีนี้จัดสร้างขึ้นจริงๆอยู่ในรุ่นต้องตรง
อืม
2565 นะ
อืม
ในการวางแผนงานการจัดสร้างเริ่มตั้งแต่ปี 2565 รุ่นนี้จึงอยู่ในปี
ครับ
2565 แต่ว่ามาเริ่มเปิดจองเตรียมความพร้อมมาโดยตลอดเนี่ย
อ่า ครับครับ
มาเปิดจองในปีนี้
อืม อืม
สำหรับท่านที่เคยสร้างวัตถุมงคลก็จะรู้นะว่าเอ๊ะมันใช้เวลาระยะเวลานี่ยาวนานนะไม่ใช่คิดปุ๊บทำปั๊บได้ทันที
ใช่ใช่ต้องมีการออกแบบต้องมีการวางแผนอืม
ไม่ใช่ ขออภัย
ครับ
แป๊บนึง
ครับ อืม
เสียงโทรศัพท์
อ่าฮะ อืม
เฮียมนตรี ในการออกแบบต้องใช้เวลามากโยมโดยเฉพาะแบบเหรียญ
ครับ อืมฮึ
แบบพระผงนี่ไม่ยากนะ
ครับครับ
แบบพระผงเนี่ยเข้าโรงงานไม่นานก็ได้แล้วแต่ว่าพระเหรียญเนี่ยแต่ละเหรียญเนี่ยต้องใช้เวลาแต่ละแบบ
อืม ครับ อืม อันนี้เป็นแบบครึ่งองค์
เป็นแบบเห็นรูปหน้าชัดครึ่งองค์
รูปหน้าทัดหน้าครึ่งองค์แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดี
ได้
นะ
สวยมากสวยมาก
ริ้วรอยอะไรนี่ขึ้นโอ้โหขึ้นสวยมากเลยนะพระอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ลองโชว์กล้องให้ดูนิดนึงนะพระอาจารย์
สวยสวยมากๆเลยสำหรับ
สวยนะฮะ
แล้วก็พิมพ์ชัด
พิมพ์ชัดนะ
มากๆอันนี้
อ่าฮะ
ได้ เสี่ยเอกเมืองเหนือนะเขาควบคุมดูแลเรื่องของการจัดสร้างก็เลยได้ภาพเหรียญคมชัดสวยงาม
อ๋อ ครับ คมชัดอ๋อนะฮะเก็บรายละเอียดได้ดีนะขอบด้านขอบเนี่ยจะมีคำว่าเจริญพร
สวยงาม ใช่เจริญพร
ทั้งขอบเลย
8 ทิศเลย
8 ทิศเลยนะแล้วก็มี
อันนี้เจริญพร8 ทิศ
ลงยาด้วยคุยพื้นด้วย
มีลงยาคุยพื้น
ลงยาคุยพื้นนะมีด้าน มีเขียนว่าเจริญพรด้านบนแล้วด้านล่างสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
มีเจริญ ใช่
ด้านหลังเป็นอะไรพระอาจารย์
ด้านหลังของเหรียญนี้จะเป็นยัน
ยันอะไรอะฮะ
นี้จะเป็นยันคู่วัดชัยโยมายาวนานไม่ปรากฏหลักฐานว่าเมื่อปีพ.ศ.ไหนแต่อยู่ในธงของวัดชัยโยเป็นธงชัยธงค้าธงขายธงทำมาหากิน
โอ้ โอ้
เอาไว้ที่ร้านค้าร้านขายเขาจะเรียก้
โอ
เป็นธงเรียกทรัพย์ความเชื่อ
ธงเรียกทรัพย์อ๋อฮะฮะ
<laughs> ความเชื่อ
โอ้อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าฮะที่จัดสร้างเป็นแบบนี้
เหรียญ ที่ทำยันรูปนี้
อ่าฮะ
จะเป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
โอ้โห
แล้วก็มียันที่สำคัญเลย
อ่าฮะ
ก็คือเป็นหัวใจคาถาพุทธคุณ9ยอด
ครับ
นะ
อ๋อ
หลักๆเลยอยู่ตรงกลางเหรียญ
ครับ
9 ยอด
อ๋อ ฮะฮะฮะ
นะแล้วก็จะมี ยันคาถาหัวใจพระไตรปิฎก
ครับ
มียันหัวใจพระพุทธเจ้าและก็ยันพระอุณาโลมฉบับของวัดชัยโย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ไปเหมือนกับยันมหาราชยันอื่นๆที่เขาเขียนแบบนี้ยันมหาราชนี่นะ
ครับ
อันนี้ยันพระอุณาโลมไม่ได้เป็นแบบนี้นี่นะ
ครับ
หลายคนอาจจะคิดแย้งนี่จะเป็นฉบับของวัดชัยโยพระอุณาโลมก็รู้ก็คือ
ครับ
เหมือนกับเป็น สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ประกอบในองค์พระพุทธรูป
ครับ
องค์ใหญ่ๆนิยมให้มีพระอุณาโลมติดที่หน้าผาก
อืม ครับ อ๋อฮะฮะพระอุณาโลม
พระอุณาโลม
นะอืมฮะฮะ
แต่ว่าฉบับของวัดชัยโยพระอุณาโลมคือยันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ แต่ของเรามีโค้ดมีหมายเลขกำกับทุก
ในทุกๆเหรียญที่ปั๊มใน รุ่นนี้
ครับ
ก็จะมีโค้ดทุกองค์
ครับ
มี run number ตั้งแต่1สร้างกี่องค์อย่างเช่น
ครับ
เหรียญเนื้อทองคำ
ครับทองคำกี่องค์
คือทองคำล้วนๆเลยนะทั้งองค์เลยเนี่ยน้ำหนัก25กรัมเศษเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ทั้งหมด99องค์
99องค์แค่นั้นเอง
99องค์
โอ้